ข้าวหุงใหม่ๆไม่ได้กินข้าวเช้าแล้วข้าวเย็น ก็เลยลวก ข้าวเย็นแรงไปเลยพี่น้อง ปกติจะมีไข่ต้มนะแล้วก็มีผักข้างเคียง มันก็จะ on the rock มากเลย ปกติต้องมีหอมแดงพี่น้อง ใช้หอมนี่แหละ มีหอมแดงมันจะเข้ากัน อืมครับ อืม สุด